สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำของหวานง่ายๆนะคะ จะมาชวนทำแกงบวดฟักทองสูตรง่ายง่ายมากเลยค่ะ แค่กะทิเดือดเราก็ได้ทานแล้วสิ่งนี้นะคะ ไม่ต้องมีสูตร เพราะว่าการทำแกงบวดฟักทองนี้ถ้าเราไปซื้อฟักทองจากตลาดจากในห้างมาเราไม่สามารถบอกได้ว่าเอาฟักทองสองขีด หรือว่าฟักทองครึ่งกิโล เราก็จะไปซื้อมาเป็นชิ้นใช่ไหมคะ แล้วก็พอกลับมาถึงบ้านเราก็มาหั่น ไม่ต้องมาชั่งตวงว่าใช้กี่ขีดกี่กรัมน้ำตาลทรายเท่าไหร่ เราใช้วิธีชิมเอาค่ะ แค่กะทิเดือดเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ เรามาลองทำกันเลยดีกว่านะคะ
ส่วนผสมของเรานะคะก็มีแค่กะทิกล่อง น้ำตาลทราย ฟักทอง แล้วก็น้ำปูนใสค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ขั้นแรกเราก็ปอกเปลือกฟักทองนะคะ ไม่ต้องปอกออกหมดค่ะ สีเขียวๆเก็บเอาไว้บ้างก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไส้ในเขาออกด้วยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็แช่ลงในน้ำปูนใสแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณสิบห้านาทีค่ะ แล้วก็มาล้างเทน้ำปูนใสออกแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าสักประมาณสองน้ำนะคะ แล้วก็ผึ่งเอาไว้ ขั้นตอนต่อไปก็เอาหม้อตั้งเตาเทกะทิใส่ ใส่น้ำตาลทราย จุดแก๊ส เติมน้ำเปล่าที่เป็นน้ำล้างกล่องกะทิไปอีกสักกล่องหนึ่งนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดเราก็คนแล้วก็ชิม ขั้นตอนนี้ใครจะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ ชิมรสตามชอบ แล้วก็ใส่ฟักทองที่เราหั่นเอาไว้ลงไปแล้วเราก็เช็คดูว่าสุกหรือยัง เนี่ยเขาจะออกเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะ พอกะทิเดือดสักพักหนึ่ง เนื้อฟักทองเป็นสีใสๆแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็ปิดแก๊ส ปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ก็มาเปิดดูหน้าตาก็ประมาณนี้สุกได้ที่แล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ฝากกดติดตามช่องมาม่าเพื่อเป็นกำลังใจให้มาม่าทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ